รีสอร์ทหรือที่พักที่อยากอัพยอดช่วง High Season ห้ามพลาด 3 เทคนิคนี้ 1. ทำคอนเทนต์ real ๆตรงปก ลงอัปเดตทุกวัน เน้นวิดีโอสั้นที่ถ่ายด้วยมือถือ มุมคูณ 2 ช่วยให้ดูพรีเมียมขึ้น อย่าถ่ายวิวเปล่าๆ ต้องมีคนอยู่ในซีนด้วย เพื่อเป็น reference ให้ลูกค้าถ่ายตามได้ เมื่อลูกค้าได้รูปสวยๆ ก็กระตุ้นรีวิวต่อได้อีก หรือจะไลฟ์สดให้เห็นบรรยากาศจริง มุมไฮไลท์ ความสวยแบบไม่จกตา ลูกค้าก็ตัดสินใจง่ายยิ่งขึ้นค่ะ 2. แพ็กเกจการขายเข้าใจง่าย ช่วยปิดการขายได้ง่าย ทำแพ็กเกจที่รวมทุกอย่างครบจบ ห้องพัก อาหาร กิจกรรม สิ่งอำนวยความสะดวกที่ได้ ราคา มุมถ่ายรูป เหมาะกับใคร อธิบายให้ครบจบในโพสต์เดียวหรือคลิปเดียว ลูกค้าเห็นปุ๊บเข้าใจปั๊บ เพราะช่วง High Season แบบนี้มีตัวเลือกเยอะ ใครที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้เร็วที่สุด คนนั้นก็ชนะ 3. ใช้รีวิวลูกค้าให้เต็มที่ เพราะช่วง High Season แบบนี้คนค้นหารีวิวเปรียบเทียบเยอะมาก ภาพจริงความรู้สึกจริงและวิดีโอจริง คือสิ่งที่ช่วยให้ขายดีที่สุด repost รีวิวเก่านำมาเล่าใหม่ และกระตุ้นรีวิวใหม่ๆไปด้วย เช่นทำให้ลูกค้าประทับใจกว่าที่เขาคาดหวัง หรือมีกิจกรรมชวนลูกค้ามาเช็คอิน ก็จะช่วยดัน free marketing และเพิ่มความน่าเชื่อถือ เพิ่มยอดจองให้รีสอร์ทได้ค่ะ
ใครมีเทคนิคดีๆอะไรเพิ่มเติมก็มาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้นะคะ